ครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องบุญส่งแมคโครครับ ครับ วันนี้มาดูงานผมครับ เอาหน้าดินลงไหลครับเนี่ยฮะไหล นี่ฮะไหลเนี่ยฮะ ไหลแนวเนี้ย เอาหน้าดินลงครับ เพื่อจะปลูกผักครับปลูกผักเป็นสองฝั่ง เนี่ยฮะ แล้วก็ดึง slope ครับ แล้วเราก็ดึงดินในน้ำขึ้นมา มายา slope ครับ คือรีดด้านข้างให้ค่อนข้างแน่นนะฮะเนี่ยทีแรกของเก่าเขาดึงไว้ มันไม่สวยฮะ นี่ฮะมันบวมๆเราก็จะดึงใหม่ ทีแรกทำด้านเดียวครับทีแรกทำด้านหลังด้านเดียวนู่นครับ เห็นนะฮะด้านหลังด้านเดียว แต่เฮียเห็นว่าสวยดีทำไปเรื่อยๆก็เลยสั่งหน้าดินมาเพิ่มครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านนี้สวยครับ มาจากอยุธยาครับ สวยมากครับไม่มีดำเลยฮะสวยจริงๆนี่ฮะเราก็จะตักดินล้วงดิน ก้นมาแปะบ้างอะไรบ้างล้วงกินในบ่อขึ้นมาแปะบ้างอะไรบ้างแล้วก็รีด slope ฮะนี่ฮะ นี่ฮะ รีด slope เนี้ยครับ ครับเวลาวิธีการรีด slope ให้สวยนะครับ ก็คือว่าเวลารีดขึ้นมาเนี่ย ดึงมาแบบเนี้ย พอดึงมาแบบเนี้ย ให้เราเอามุ้งกีแตะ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 ก่อนนะครับเอาหลังมุ้งกีแตะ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 ก่อนแล้วค่อยลูดขึ้นมา คือเราจะลูดเหมือนมุ้งกีฟันไม่ได้นะฮะเพราะมุ้งกีฟันเนี่ย หน้าสัมผัสในการลูดมันเยอะ ไอ้ตรงนี้หน้าสัมผัสฟางจริง แต่ด้านหลังอะหน้าสัมผัสด้านหลังมันน้อยครับนี่ฮะหน้าสัมผัสตรงนี้มันน้อยครับเนี่ยตรงนี้มันน้อย เวลาลูดถ้าเกิดเราเอามุ้งกีเข้ามากเกินไป เอามุ้งกีงุ้มเข้ามากเกินไปไอ้ตรงเนี้ย ฮะตรงเตตรงเนี้ย มันจะไปรูดแนว slope ครับจะทำให้แนว slope ไม่สวยครับเพราะนั้นเราต้องแตะแตะแตะให้ใกล้เคียงแล้วเราค่อยลูดผิวๆขึ้นมาครับ ก็ไม่ได้รูดแน่นมากครับมันไม่จำเป็นต้องรูดแน่นแบบ รีดอะไรขนาดนั้น คือรูด ให้ดูเนียนนะให้ดูเรียบ <coughs> เดี๋ยวว่าเรามันแห้ง มัน save ตัวมันก็อยู่มันเองครับนี่ฮะระดับนี้ นี่ครับ นี่ฮะ ใช้แตะๆเอาครับ มันไม่ได้สวยโอ้โห ระดับนางงามครับ แต่ก็พอใช้ได้ครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ผ่านแล้วครับ ดึงให้มันคมครับ แตะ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 ไปครับ จะให้มันดึงแต่วิธีดึงให้ตรงก็คือเราดึง ให้เราดึงเกาแกะ คือดึงเป็นเกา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 ขึ้นมาก่อนครับเกายาวๆมาปุ๊บแล้วเราค่อยแตะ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 มาแล้วเราลูดเก็บงานอีกทีจะสวยฮะแต่ถ้าเกิดเรา เชี่ยวชาญอยู่แล้วเราก็ดึง slope ไล่หน้าไปเลยนี่ผมก็ดึงไล่หน้าไปเลย มันก็ออกแบบนี้ มันไม่ได้ตรงครับ เพราะว่ามันโค้งครับพื้นที่มันตะพื้นโค้งตามพื้นที่ครับ นี่ฮะ เนี่ยโอเคนะครับ เทคนิคเล็กน้อยครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งฝากไว้อย่างเวลาเราล้วงดิน ก้นบ่อขึ้นมานะฮะเราต้องคายน้ำออกให้หมดนะฮะ เราอย่าตักดินกับน้ำปนขึ้นมากันขึ้นมานะฮะจะทำให้ ดินน้ำเนี่ยมัน มากองอยู่กับดินแล้วจะทำให้ดินไม่อยู่ครับจะทำให้ดิน slope ไม่อยู่ครับ นี่ฮะแต่ให้ดีก็ให้เราเกา slope ทิ้งไว้ก่อน เนี่ยฮะเราเกาแนวคร่าวๆเดี๋ยวเกาทิ้งไว้ก่อนแล้วเราค่อย เหมือนให้น้ำมันเสด็จแล้วเราค่อยรีดตามหลังมันจะอยู่ดีครับ ในกรณีที่ บางคนที่ยังไม่เชี่ยวชาญยังไม่รู้นะฮะคือล้วงดินขึ้นมาเนี่ยเราต้องงอน้ำออกให้หมดอย่าให้น้ำปนกับ ดินเละๆอย่างนี้ขึ้นมานะฮะเอาดินเละๆยาข้างไป นี่ฮะ นะค่อยๆทำไปครับเดี๋ยวก็สวยครับอันนี้มาเทส แนะนำเทคนิคเล็กน้อยการดึง slope เมื่อกี้ปาดครับ โอเคครับสวัสดีครับผม